ก็มีนิทานเล่าให้เธอฟัง เรื่องของเปรต สนใจไหม เปรต วันนี้จริงๆเป็นวันพระใหญ่ วัน เขาเรียกวันจันทร์ดับ แรม ญาติของเธอ เขารอบุญของเธอกันเยอะมาก ใครรักญาติญาติรักเธอมาบานเลย เดี๋ยวจะเรียกเปรตมาสมัยสัก เอาสักเท่าไหร่ดี ทีนี้เปรตเนี่ย ใน ในตำรา ท่านว่าไว้ว่ามีสิบสองจำพวก เปรตนะ แต่ว่ามีเปรตจำพวกเดียวที่สามารถโมทนา กับเธอในเวลาอย่างนี้ได้ นอกนั้นก็ จะไม่สามารถออกมาโมทนากับเธอได้เลย คนที่ตายจากความเป็นมนุษย์อย่างเราเราและเป็นเปรตเนี่ยเยอะมาก สมัยนี้ก็ยิ่งเยอะใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าคน ทุกคนส่วนใหญ่ เขาใช้คำว่า ความอยากได้ดีกว่า จะว่าโลภก็ได้ แต่มันคลุมมากเกินไปเอาอยากได้กันแล้วกันนะ อยากได้ของคนอื่นเขา ไม่ใช่ของตัวเอง ไอ้ของคนอื่นเนี่ยเป็นของส่วนรวมไม่ได้เป็นของส่วนตัวของคนใดคนหนึ่ง ก็ถือว่าของส่วนรวมเนี่ยเป็นของที่เอาง่าย หยิบง่าย มากกว่าของส่วนตัวของคนอื่นเพราะถ้าของส่วนตัวเนี่ยมันมีเจ้าเข้าเจ้าของจริงไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นของส่วนรวมที่เขาวางวางไว้เพื่อคนส่วนรวมอย่างนี้ และตัวเองอะไปเอามาเป็นเพื่อเป็นของตัวเองอย่างนี้ก็เรียกพวกเปรต มีโอกาสเป็นเปรตเยอะมาก แต่ก็ไม่หนักเท่ากับของที่เขาเอาไปเพื่อเป็นถวายไว้ในเขตพระศาสนาอันนั้นก็เป็นของส่วนรวม เขาไม่ได้เจาะจงถวายองค์ใดองค์หนึ่ง อย่างสมัยพุทธกาลก็มีเรื่องในพระสูตรกากเปรตก็มี ใช่ไหมล่ะ อหิเปรตก็มี แต่ฉันจะเล่าเป็นนิทานดีกว่า แต่จะได้ค่อยๆ ฟังไปแล้วพิจารณาไปเป็นเรื่องเป็นราวบ้าง เป็นชาติหนึ่งของหญิง ผู้มีอายุมาก เป็นคนที่ เขาเรียกว่าครอบครัว ขาดสะบั้น สามีก็แยกเธอแยกทางออกจากเธอไปเสีย แล้วก็สามีก็ลูกไปด้วย เธอก็เลยอยู่คนเดียว เวลาเธออยู่คนเดียวเธอก็เป็นคนขี้โมโหมาก ไอ้ความขี้โมโหของเธอนี่แหละสามีเลยทนไม่ไหว มันตรงกันข้ามนั่นนะ สมัยนี้สามีก็ต้องทนเมียไม่ไหว ฝากข้างฝาไว้เช้า งัดมาตอนตอนเย็น อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ คือสามีทนภรรยาไม่ไหวปากจัดไปหน่อย ก็เลยพาลูก หนีไปอยู่ที่อื่นเสีย เธอก็เป็นผู้ที่ อดจะอดทนกับชีวิตของเธอสูงมากนะครับว่า ช่างแกแกอยากไปไกลก็ไปไกลๆนี่เป็นต้นนะเอ้ยไม่ว่าอะไร ไม่มีก็ไม่มีกูอยู่คนเดียวก็ได้วะ ทำนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะ ใจแข็งว่างั้นเถอะแต่จริงๆข้างในแกอ่อนไหว แต่ข้างนอกก็ปากจัดพูดมากปากเสีย แต่สมัยนี้ก็เรียกปากหมา พูดเยอะด่าเยอะ ทำท่าทางขึงขัง เหมือนคนมีเรี่ยวมีแรงโมโหคนง่ายแต่จริงๆข้างในอ่อนไหว ร้องไห้ ร้องจนไม่มีน้ำตาจะไหล ร้องทุกวัน แกนั่งร้องทุกวัน ร้องคิดถึง คิดถึงลูกสาวบ้างคิดถึงสามีบ้าง คิดถึงชีวิตที่เคยอยู่ด้วยกันบ้างไอ้เป็นต้นแต่จะร้องห่มร้องไห้ทุกวัน ร้องจนแทบจะไม่มีน้ำตาจะไหล คราวนี้อยู่ไปอยู่มาแกก็อาหารการบริโภคของแกก็ไม่สามารถที่จะ หาง่ายขึ้นอยู่คนเดียวนะ หาลำบาก วันหนึ่งเขา รับจ้างแกเป็นลูกจ้าง ไปช่วยสลับไปแจกของให้กับคนที่เป็นคนจน บ้านเศรษฐีเขาแจกของ แกก็เลยไปรับจ้างเป็นคนรับช่วยแจกของเขา ได้เงินด้วยได้อาหารการกินด้วยแกก็เลยพอใจ อีกอย่างหนึ่งปากแกดีไง เสียงแกดัง แกก็เลยจัดแถวคนรับง่ายหน่อย นะล่ะ ด่าคนนั้นว่าคนนี้เข้าแถวอย่างนั้นต้องแบบนี้เอาเท่านั้นเอาเท่านี้ เศรษฐีก็พอใจ ก็เลยจ้างแกเป็นปกติ วันหนึ่งแกมีความละโมบโลภมากแกคิดว่า ของมันเยอะ คนพวกนี้เอาไปก็แค่นั้นแหละ กินก็ไม่หมดใช้ก็ไม่หมด เหลือก็เหลือดูที่เศรษฐีซื้อมาเยอะแยะเปล่าประโยชน์ แกก็เลยคิดว่าจะช่วยเศรษฐี จะได้ไม่ของจะได้ไม่เสียไม่เน่ามากก็เลยขนกลับไปบ้าน เสื้อผ้าก็ขนไปบ้านบ้างอาหารก็ขนไปบ้านบ้างของอะไรที่เขาแจกก็ขนไปบ้านแก แกทำอย่างนี้เป็นทุกวันทุกวันทุกวันว่าเศรษฐีใจดีชอบแจกของชาวบ้านเขา จนวันหนึ่งเนี่ย แกกินอาหารพวกนี้ไปแล้วแกสำลักแล้วก็เกิดตายขึ้นมา แกก็เลยเป็นเปรตอยู่แถวนั้นแหละ กลางคืนก็จะร้องโหยหวน ทรมาน ไอ้โหยหวนคือหิว ที่ร้องนั่นนะหิว ไม่จะร้องหาผัวนะ หิวทรมานแสบท้องทรมานร้องอยู่นั่นแหละยืนร้องเอามือกุมท้องแล้วก็ร้อง ท้องนี่โตบวม เป็นอึ่งอ่างแบบบวมๆใหญ่ๆนะ ข้างบนเล็กนิดเดียวแต่ข้างล่างบวมใหญ่มาก แล้วก็หนักเดิน เดินก็ลำบาก แล้วก็มือก็มือกุมท้องแล้วตีท้องไปตีท้องมาแล้วก็ร้องโหยหวนอยู่อย่างนี้ ชาวบ้านแถวนั้นเขาได้ยินเสียงเปรต คือเสียงเสียงประหลาดเนี่ยร้องทุกคืนทุกคืนทุกคืนเขาก็เลยไปถาม คนแถวนั้นว่าได้ยินกันไหม กลางค่ำกลางคืนดึกๆจะได้ยินเสียงนี้ไหมทุกคนก็บอกว่าได้ยินเสียงทุกคน เสียงล่ำลือในเปรตที่ดังมากเป็นปกติทุกคืนก็ทำให้ คนที่เขาอยากรู้ว่า มันเสียงอะไรกันแน่ เขาก็เลยไป หาเสียงนั้นตอนกลางคืนกัน เธอกล้าไปไหมล่ะ คืนนี้ก็ได้ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวเจอ สนใจไหม ยักหน้าเงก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 เนี่ย เขาก็เอาไอ้กระบอกไม้ แล้วก็ตีเคาะ แล้วก็เดินไป ไอ้ที่ไอ้เสียงเขาว่า กันเหงา เอาเสียงช่วยกลัวผี ก็เลยเอากระบอกไม้ตีก็ป๊ะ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 ก็เดินไปเดินด้วยกันเดินดูมีอะไร ถือคบเพลิงแล้วก็ดูไปตามต้นมงต้นไม้ที่โน่นที่นี่ที่นั่นก็เงียบ ไอ้วันปกติมันก็เงียบ ไม่มีอะไรวันไหนที่เป็นวันพระจันทร์เดือนเต็มก็ดีเรียกว่าจันทร์ดับก็ดี วันสิบห้าค่ำเนี่ยนะ บรรยากาศมันเงียบ นกมันก็เงียบ สัตว์ทั้งหลายมันก็เงียบลมก็เงียบ เสียงโหยหวนก็ดัง ไกลมากเลยแหละ ชาวบ้านก็ตามเสียงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนไปถึงบ้านของแก แล้วก็ดูบ้านแกว่าเอ๊ะบ้านนี้บ้านป้าเด็กคนนั้นที่เคย มาอยู่บ้านเศรษฐีนี่ว่า แกก็ตายไปนานแล้วนี่นะเมื่อสักสองสามเดือนที่แล้วเนี่ยแกตายไปแล้วนี่ แต่บ้านก็ปิดเงียบลองเข้าไปดูในบ้านแกซิว่าเป็นยังไง หลายคนก็ไม่กลัวนะเขาก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าของที่แกเคยเอาไปจากบ้านเศรษฐีเต็มไปหมดเลย อยู่ในบ้านแกเต็ม ของใช้นะเสื้อผ้าอาภรณ์อยู่ในบ้านแกเต็มไปหมดเลย ชาวบ้านก็เลยโจษจันว่าเนี่ย สงสัยอ่ะ ไอเสียงร้องโหยหวนคงเป็นแกแง่ๆเลย ก็ว่ากันอย่างนี้ เศรษฐีเมื่อได้ข่าว ของยายที่รับไว้แล้วได้ทำความไม่ดีไม่งามเอาไว้ก็เลยประกาศว่าทุกคน มารวมตัวกันที่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าเฝ้าองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พระองค์เมตตา บอกให้เราอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงอย่างที่เธอคิดกันหรือไม่ ทุกคนก็ตั้งใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมอาหารการบริโภค แต่งตัวสวยๆเราจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากันนะ ต่างคนก็เตรียมตัวกันไปเศรษฐีก็พาไป ทุกคนที่อยู่ในบ้านเศรษฐีก็ไปเฝ้าเฝ้าองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระวิหาร มาถึงเวลาที่พระองค์ทรงเสวยภัตตาหารเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา เมื่อทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบ เศรษฐีก็เลยทูลถามองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีเรื่องลังเลสงสัย ว่าหญิงที่เคยรับไว้เป็นคนรับใช้ช่วยเหลือการงาน ในการสงเคราะห์แจกข้าวแจกของกับชาวบ้านที่ยากจนเข็ญใจ บัดนี้เธอเสียชีวิตไปเสียแล้ว แต่ก็มีคนได้ยินเสียงประหลาด โหยหวนทุกคืน ยิ่งเฉพาะเวลาค่ำคืนที่ไม่มีพระจันทร์วันเพ็ญหรือจันทร์ดับก็ดี วันพระที่เป็นพระจันทร์เต็มดวงก็ดี จะได้ยินเสียงของเธอโหยหวนแรงมากแล้วก็ไกลมาก และปรากฏว่าสิ่งที่ ทุกคนได้ไปเห็นก็คือว่าเธอได้ยักยอกเอาข้าวของที่แจกกับคนทั้งหลายเนี่ย เอาเก็บไว้กับเป็นของของเธอมากมาย ข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบว่าเสียงนั้นมันเสียงอะไร พระพุทธเจ้าค่ะ ทรงก็ตรัสว่า นั่นเป็นเสียงของเปรต เธอผู้ที่ละอัตภาพไปแล้วเมื่อตายจากความเป็นคนแล้วก็ตายเป็นเปรต แล้วก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดว่า เธอทั้งหลาย ชีวิตที่เต็มไปด้วยความดิ้นรนต่อสู้แสวงหา ไม่ว่าใครที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่มีใครทุกคนที่มีความสุข ทุกคนก็ต้องการสิ่งที่เป็นความสุขที่ได้มาด้วยความยากลำบาก เพราะความยากลำบากอย่างนี้แหละจึงทำให้ทุกคนนั้นกระทำความชั่วได้ง่าย และทรงตรัสต่อไปว่า หากเธอต้องการพ้นจากความ ทุกข์ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นไปด้วยความลำบากยากเข็ญอย่างนี้ในวันในในเบื้องหน้า เธอจะงดเสียซึ่งความชั่วดังนี้เถิด หนึ่งปาณาติบาต สองอาทินนาทานสามกาเม สี่มุสาห้าสุราอย่างนี้เป็นบาทเป็นฐาน แล้วก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอีกหลายอย่าง จนทำให้เศรษฐีก็กลายเป็นพระโสดาบัน นี่ความดีนะเขาถึงพระโสดาบันเพราะอะไรทราบไหมล่ะ เพราะจาคะ หนึ่งท่านมีจาคะมีความเมตตาเป็นปกติทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ท่านมี สองพอได้ยินสิ่งที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาทรงตรัสเรื่องความลำบากก็ซาบซึ้งในความลำบาก เพราะว่าทุกคนที่มาหาท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ปรารถนาอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคทุกอย่างที่เศรษฐีมีทุกคนต้องการหมดเลยไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่อยู่อาศัย คนจนก็ต้องการอย่างนั้นเศรษฐีก็ต้องการแบบนี้ คนมีน้อยก็ต้องการอย่างนั้นคนไม่มีก็ต้องการแบบนี้ ไม่มีใครเลยที่มีความสุขสบายที่ไม่ต้องการอะไร ก็แสดงว่าคนที่เกิดมาแล้ว มีแต่คนบกพร่องไม่มีความสุขจริง ถูกไหมล่ะ เวลาท่านฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดแสดงพระธรรมเทศนาใจของท่านก็เลยสงบ ไอ้ความสงบคือว่ามันยอมรับกฎของความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งที่คนเราเกิดมาเนี่ยมันบนบกพร่อง มันไม่เต็มมันมีแต่ความอยากเขาเรียกว่าตัณหาเนี่ย มันไม่เคยท่วมหรือว่ามันมันไม่เคยมีโอกาสที่จะเต็มได้เลยในโลกใบนี้ มันมีโอกาสที่จะอยากได้ตลอดมีเท่าไหร่ก็อยากมีมากก็ไม่พอก็อยากได้ตลอด แต่ถ้าเราอยากได้ โดยสุจริตใจมันก็ไม่เป็นโทษกับใคร แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเราเองให้เป็นบาปถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราอยากได้แล้วเราไปเบียดเบียนคนอื่นเขา ต้องการของคนอื่นเข้ามาเป็นของเราไอ้อย่างนี้มันเป็นบาป ทรงตรัสว่าบาปอันอย่างนี้แหละที่ทำให้ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด พอเศรษฐีได้เห็นสิ่งที่มันปรากฏในความเป็นจริงคือ ตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากได้ความไม่รู้จักพอแล้วต้องกลายเป็นเปรตก็เลยสงสาร ท่านก็เลยทำทานถวายพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วก็เลยอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตตนนั้นไปเสีย เปรตตนนั้นก็รับไม่ได้ เพราะว่าเศรษฐีไม่ใช่ญาติ เออ จำไว้นะ เหมือนญาติเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารนั่น ที่ท่านเป็นเปรตมานานเป็นแม่นะ ผ่านพระพุทธเจ้ามากี่องค์สององค์สามองค์จนถึงองค์ปัจจุบันถึงจะมาเจอญาติคือพระเจ้าพิมพิสาร ถึงจะได้ที่ส่วนกุศลแล้วก็พ้นจากความเป็นเปรตได้ แต่ตลอดระยะเวลาที่เป็นเปรต ทั้งๆที่ ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ เธอก็ขอความเมตตาพระพุทธเจ้าช่วยเหลือพระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ นี่แม้พระพุทธเจ้าก็ทรงไม่สามารถช่วยเปรตตนนั้นได้นะ ทั้งบารมีของพระพุทธเจ้าบุญของพระองค์นั้นมากกว่าใครๆในสามโลกนี้ก็จริง แต่เมื่อในความเป็นจริงเปรตก็ไม่สามารถรับเอาบุญของใครอื่นได้นอกจากญาติอย่างเดียว แล้ววันนี้ เธอตั้งใจทำอะไรก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลบ้างนะ คนที่ตายอาจจะเป็นปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาใครก็ตามแต่ เดี๋ยวหลังถวายสังฆทานเนี่ยนะ ตั้งใจอุทิศเจาะจงให้กับเขาบ้าง เราอาจจะไม่รู้นิสัยใจคอของญาติเราว่าคนใดคนหนึ่งจะมีนิสัยแบบนี้ไหม เราไม่ทราบ จะเป็นเปรตหรือจะเป็นสัตว์นรกหรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือจะเป็นเทวดานางฟ้าเป็นพรหมหรือไปนิพพานแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้หรือกลับมาเกิดใหม่เราก็ไม่รู้หรอกนะ เอาเป็นว่ารู้หรือไม่รู้ก็ไม่สำคัญหรอก ขอให้เธอตั้งใจอุทิศส่วนกุศล เจริญเมตตา ในความดีที่เธอได้ทำมาอย่างเช่นว่าการรักษาศีลของเธอบัดนี้มีอยู่ เธอตั้งใจรักษาศีลไหม เธอต้องคิดว่าเดี๋ยวนี้เธอตั้งใจรักษาศีลอยู่ไหม เพราะอานิสงส์ของคนที่รักษาศีลมีอานิสงส์มาก แล้วก็บัดนี้จิตใจของเธอเนี่ยสงบไหม ไอ้คำว่าสงบหมายความว่าเราสงบจากความโลภความโกรธและก็ความหลง แม้ชั่วขณะจิตหนึ่งนะ เวลาเนี้ยเราเราโลภอยากได้ของใครไหม เอ้ยไม่มีเวลานี้เราโกรธเคียนโกรธแค้นเคียนใครไหมไม่มีเวลานี้เราหลงไหลอะไรไหมเราก็ไม่หลงไหลอะไร เรารู้ว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอน เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เดี๋ยวก็มีความตายเป็นของแน่อยู่แล้ว ที่สุดแล้วยังทุกคนก็ต้องตาย แต่ก็เชื่อความตายของเราเราจะไม่อยู่เราจะไม่ตายไปพร้อมกับคนจิตใจที่มีความชั่วขังเราอยู่ เราจะนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของเรา นั้นอารมณ์เวลาเราสงบหมายว่าอารมณ์สงบจากความโลภโกรธและก็ความหลง เราก็มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งของเรา เธอก็จับภาพพระพุทธเจ้า ลืมตานึกถึงก็ได้ ขอบารมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน อ้างถึงว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งใจรักษาศีลมีจิตใจมีจิตใจสงบระงับอารมณ์โลภโกรธและหลงดีแล้ว บุญทานใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ในเขตพระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตมาเป็นต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะ ขอบุญทั้งหลายที่เกิดขึ้นในอำนาจของทานก็ดี ศีลก็ดีเนกขัมมะก็ดีจงมารวมตัวกัน ขอให้ท่านแม่พระธรณีเนี่ยได้โปรดมาเป็นสักขีพยาน ขอบุญเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าตั้งใจปรารถนาด้วยแรงสัตยาธิฐาน จงเจาะจงไปยังญาติของข้าพเจ้า ที่นึกชื่อได้ก็ดี นึกชื่อได้นึกชื่อไม่ได้ก็ดี แต่เป็นญาติของข้าพเจ้า ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว จะเป็นผู้ใดก็ตามแต่ ขอได้โปรดมารับในกุศลบารมี ที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ยกตัวอย่างนะ ว่าเวลาจะตั้งจิตอุทิศกุศลอะไรจิตของเธอต้องสะอาดก่อนลูก แล้วก็อ้างว่าบัดนี้ เอาเฉพาะบัดนี้นะก่อนหน้านี้ มันจะผิดจะถูกก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน มันจะดีจะชั่วยังไงใจเราก็ไม่ต้องไปตามหามัน เอาเฉพาะบัดนี้ บัดนี้เราตั้งใจอย่างนี้ เรามีศีล บัดนี้เราไม่ได้โลภโกรธแล้วก็หลง เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็เป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต บัดนี้เราได้ทำความดีไว้จริงๆอดีตเราก็ทำ ปัจจุบันเราก็ทำ นี่และสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ย เราก็ขอให้ท่านแม่พระธรณีเนี่ยที่เคยเห็นเราในสมัยที่เคยเกิดมาโลกใบเนี้ย ว่าเคยทำในสมัยนั้นสมัยนี้สมัยนู้นเนี่ยมากี่ยุคกี่สมัยเนี่ยท่านเห็น ขอให้ท่านมาเป็นพยาน แล้วเราก็ตั้งแรงปรารถนาคือเรียกว่าสัตยาธิฐานลงไปว่าอ้าง สัจจะความเป็นจริงที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ก็ขอให้บุญไปปรากฏกับใครเธอก็ว่ากันไป นี้พอทำได้ไหม เอ้ยไม่ยากหรอกนะ ตั้งใจทุกครั้งอ่ะตั้งใจมันจริงๆจังๆอย่ากล่าวล่องลอยไปตามเฉยๆว่าอีทางมุญญาพลังก็ว่าไปเชื่อเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ มันไม่ไม่คุ้มกันในการให้กุศลกุศลกับใคร โดยเฉพาะเวลาเราตั้งใจเจาะจงเนี่ยมันจำเป็น เรามันต้องมีกำลัง ก็เรียกกำลังของความบริสุทธิ์ กำลังของจิตที่ตั้งมั่น กำลังที่สามารถที่จะคิดว่าสิ่งที่เราเคยทำมาแต่อดีตเราทำไว้จริงปัจจุบันเราก็ยังทำอยู่ คนที่เขารับเขาก็จะรู้สึกว่าเออลูกหลานตั้งใจให้ บุญทั้งหมดที่เขาพึงได้เขาก็รับด้วยความบริสุทธิ์ใจ ท่านเหล่านั้นที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็พากันอิ่มใจดีใจไปโดยทั่วหน้า อันนั้นคือการเวลาเวลาวันพระใหญ่ทีหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างเนี้ยอย่างโดยเฉพาะช่วงเวลาสงกรานต์เนี่ย เป็นวันที่เขาส่วนใหญ่เขาจะปล่อย ให้ญาติของคนตายที่พอที่จะมารับบุญกุศลกับญาติที่ยังเป็นอยู่เป็นเป็นอยู่อย่างพวกเธอเงี้ยนะ ที่กำลังทำบุญกันทุกวันเพราะว่าเช้าเขาก็ต้องไป เอาอาหารไปใส่บาตรพระที่วัด ปกติ เขาก็ทำกันเป็นประเพณีใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปฟังเทศน์ ตอนเย็นๆเขาบางคนเขาก็อยู่จำศีลรักษาอุโบสถก็มี บางวัดนะเขาก็ปฏิบัติกันก็มี บางที่เขาก็มีการสวดมนต์สวดพระอภิธรรม ให้กับญาติคนตายก็มี อย่างนี้เป็นต้น นั่นไม่ว่าจะบุญอะไรก็ตามที่ก็เริ่ม คิดเริ่มทำกันในช่วงเวลาที่มันเป็นวันโปร่ง เขาว่าโปร่งของผี แต่เป็นวันที่เราโปร่งหรือโปร่งไม่โปร่งไม่โปร่งเราไม่รู้นะ แต่ผีเขาโปร่ง มาพวกเธอได้สบายเลยโปร่งสบาย ไหนลูกกูไหนหลานกูอยู่ไหนเคาะกระบาลเรียกมาหน่อยสิว่า ตื่นตื่น มาเล่นนั่งกรรมฐานหลับอย่างเดียวตื่น รวมความแล้วก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่อยากให้เธอนึกถึงญาติของเธอ แต่เอาเรื่องเปรตมาเล่าให้ฟัง เพราะสงสารคนที่เขาตายไปแล้วจริงๆใจเขาก็ใจจดใจจ่อ มันไม่ใช่ว่าโอกาสที่จะรับบุญมันได้ทุกเวลา โดยเฉพาะเวลาเราไม่ได้เจาะจงกับญาติของเราเนี่ย มันทำให้เขาเสียโอกาสมาก ถูกไหมล่ะ บุญเธอมีทุกวัน เธอทำทุกวันอาจจะเป็นบุญน่ะ แต่เวลาไอ้บุญที่มีกำลังที่มันพรั่งพร้อมด้วยเจตนาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ทำทุกครั้งทุกคราวหรอกนะ มันต้องตั้งใจจริง มีวาระที่เธอสามารถที่คิดว่าตอนนี้มันเป็นบุญจริงๆเราจึงยินดีที่จะให้ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราทำอะไรรู้สึกว่ามันมันไม่ไม่รู้สึกมันเป็นบุญอะไรเลยอ่ะ เราไม่มีกำลังที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ใครเขาหรอกนะ มันเป็นอย่างนี้ นั้นเดี๋ยวถวายสังฆทานกันเลยดีกว่า เอ้ยเขารอนานไม่ดี